ข่าวด่วนรัฐแจ้งเตือน ใครมีครอบครองระวัง มีโทษปรับและจำคุก รีบส่งคืนภายใน 30 วัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ล่าสุดทางรัฐบาลและทางอย.ได้มีการออกมาแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั่วประเทศ ว่าถ้าหากใครมีสมุนไพรนี้ไว้ครอบครอง ระวังจะมีโทษปรับและจำคุก ส่วนจะเป็นสมุนไพรอะไรไปฟังรายละเอียดกันค่ะ อย.เตือน ผลิตภัณฑ์สมุนไพร จิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง ปลอม ใครครอบครองให้ส่งคืนภายใน 30 วัน หากยังเก็บไว้ขายมีโทษปรับและจำคุก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.สุ่มตรวจสอบผลิตภัณฑ์สมุนไพร จิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง เจอเป็นของปลอม โดยใช้เลขทะเบียนที่ G298/49 รุ่นการผลิตที่ 21 A11.01 วันที่ผลิตวันที่ 18 สิงหาคม 21 วันที่หมดอายุวันที่ 18 สิงหาคม 23 ซึ่งฉลากระบุผลิตโดย บริษัทจงไทเจี้ยนหมิงเอี้ยว กรุ๊ป จำกัด เลขที่ 30/103 หมู่ 1 ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร 74000 จากการตรวจสอบพบว่า บริษัทดังกล่าวไม่ได้มีการผลิตจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง ในรุ่นดังกล่าว ผลิตภัณฑ์นี้จึงเข้าข่ายเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอม อย.จึงเรียกเก็บคืนผลิตภัณฑ์ โดยให้ผู้ที่มีไว้ในครอบครองส่งมอบผลิตภัณฑ์สมุนไพรดังกล่าว ที่กองผลิตภัณฑ์สมุนไพรอย.หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดภายใน 30 วัน หากตรวจพบว่ามีการครอบครองไว้เพื่อขาย จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพร พุทธศักราช 2562 มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 300,000 บาท หากผู้บริโภคพบผลิตภัณฑ์ที่สงสัยว่าจะเป็นอันตราย สามารถแจ้งหรือร้องเรียนได้ที่สายด่วนอย.โทร 1556 หรือผ่าน LINE @fda ไทย หรืออีเมล 1556@fda.mo.go.th ขอขอบคุณที่มาของข่าวนี้ จากเพจคุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ